สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิธีการทำใบงานออนไลน์นะคะ ของเรื่องหน่วยความจำนะคะ ก็คือให้นักเรียนคลิกที่ลิงก์ที่คุณครูส่งให้ จากนั้นให้พิมพ์ชื่อตัวเอง คลิกเมาส์ตรงช่องสีฟ้านะคะ พิมพ์ชื่อจริง และนามสกุลตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์ระดับชั้นนะคะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ระดับชั้น สี่ทับอะไรนะคะ เลขที่เท่าไหร่ จากนั้นนะคะ เลื่อนหน้าจอลงมา กด กดย้อนกลับนะคะ แล้วก็วิธีการวิธีการทำใบงานตัวนี้ก็คือให้นักเรียนลากข้อความที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนะคะ มาวางตรงกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่าง ให้ตรงกับชื่อของอุปกรณ์นั้นๆ ให้ครบทั้งสิบข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลอง เวลาลากต้องลากให้วางวางให้ตรงกับช่องสี่เหลี่ยมสีแดงเล็กๆนะลูก เพราะถ้าวางนอกกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงมันจะไม่ขึ้นนะคะ สามารถเลื่อนได้นะคะ ดึงออกได้ อย่างนี้นะลูก ครูจะวางมั่วเลยนะพอลากครบหมดแล้วทุกข้อนะคะ นักเรียนตรวจสอบแล้วว่าถูกหมดเลย ตามที่นักเรียนคิดนะคะ นักเรียนกด finish ด้านล่าง แล้วมันก็จะถามให้นักเรียนพิมพ์ชื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่อจริงตัวเองอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นกดปุ่ม Send เพื่อส่งนะคะ แล้วก็กดตกลงจากนั้นย่อหน้าจอลงให้เล็กลงจะเห็นว่ามันจะตรวจคะแนนของนักเรียนให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ย่อหน้าจอตัวเองให้เล็กลง มันจะตรวจคะแนนถ้านักเรียนตอบถูกนะคะ กรอบข้อความด้านล่างตรงกรอบข้อความด้านล่างนะจะเป็นสีเขียว แต่ถ้าตอบผิดจะเป็นสีแดงนะคะ นักเรียนก็แคปหน้าจอเนี้ยค่ะ มาส่งคุณครูนะคะ แค่นี้เองแล้วเดี๋ยวคะแนนนักเรียนกับชื่อนักเรียนเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลของคุณครูเอง ง่ายๆนะคะ ก็คือ หนึ่ง กดเข้าไปที่ลิงก์ สอง พิมพ์ชื่อ คลิกมาตรงช่องสีฟ้าแล้วพิมพ์ชื่อจริงนะคะ คลิกตรงช่องสีฟ้าตรงหลังป สี่ ใส่ห้อง แล้วก็ใส่เลขที่ จากนั้นก็ลากชื่ออุปกรณ์มาวางให้ตรงกับภาพนะคะ วางให้ตรงกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเล็กๆ แล้วกดปุ่มส่งข้างล่างนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แล้วกดปุ่มส่งแค่นี้นะคะ แล้วก็แคปหน้าจอนี้มาส่ง สวัสดีค่ะ